ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าผมเพิ่งได้รับเครื่อง ล็อตพรีออเดอร์ สั่งจองเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาจาก AIS Online Store หลังจากนั้นผมก็ได้ไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็เพิ่งกลับมานะครับ ได้รับ เครื่องเช้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมพอดี สิ่งที่ จะได้เห็นหลังจากนี้ผมก็จะเห็นพร้อมทุกคนนะครับ เดี๋ยวตอนนี้จะมาแกะกล่องกันนะครับ Unbox ใน Community ของกลุ่มผู้ใช้ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับ เขาก็จะมีการพูดคุยถึงปัญหาต่างๆที่เครื่องเจอเนี่ย ก็จะมี ที่พบก็จะมีปัญหาเรื่อง ฝุ่นในกล้องนะครับ แล้วก็ฝุ่นบนหน้าจอ ซึ่งวันนี้ผมเปิดที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะเจอกับปัญหานั้นหรือเปล่านะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันเยอะในช่วงนี้ก็คือเรื่องขอบของจอไม่ชิดกับขอบเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า ปัญหานี้ในเครื่องนี้ที่ผมได้รับเนี่ยมันจะเจอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เบื้องต้นเปิดออกมาแล้วนะครับ ถามว่าเจอไหม ตอนนี้ไม่แน่ใจ ตอนนี้ที่เห็นนะครับ ตอนนี้เหมือนมี เอ่อ คล้ายๆขนแมวนะ นิดนึงอยู่ตรง บริเวณผิวกล้องนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่จะไปต่อ เดี๋ยวจะลอง เช็ดตัวฝุ่นที่เจอนะครับ กับเส้นขนแมวนะครับ ว่า ถ้าเช็ดแล้วเนี่ย เขาจะออกไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าออกเนี่ยก็มีประเด็นอะไรนะครับ ผมคิดว่าคนใช้มือถือสมัยนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ที่ซื้อมาเนี่ย ก็จะไม่พ้นเรื่องของการใช้ กล้องถ่ายรูปนะครับ ตอนนี้ผมจะลอง ปัดเบาๆกันนะครับ อ่า ปรากฏว่าออกไปแล้วนะครับ คือในตัวกล้องเนี่ยผม พอผมปัดออกไปเนี่ย ไอ้ฝุ่นจุดขาวๆนะมันออกไปแล้วนะครับ ทำให้ตอนเนี้ย ตัวที่ผมใช้เนี่ยไม่เจอเลย ไม่เจอฝุ่น ไม่มีฝุ่นเลยนะครับ อันนี้ค่อนข้างแน่ใจเพราะว่า ผมว่าผมดูผ่านแสงนะครับ พอเราเอาแสงมาสะท้อน ตอนนี้ใช้ไฟอยู่สองตัวนะครับ โอเค อันดับแรกก็คือตัวเรื่องฝุ่นเนี่ยผมคิดว่าผ่านแล้ว เอ่อ อีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันเยอะก็คือเรื่องของขอบเครื่องนะครับ ที่มันขอบจอด้านบนกับกรอบของเขาเนี่ย มันไม่ชิดสนิทกันนะ แล้วก็มี เจ้าหน้าที่ Samsung ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องของเอ่ออยู่ในมาตรฐานอยู่นะครับ ว่า เวลาตกกระแทกมันจะไม่จอแตกอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งปัญหานี้เหมือนเจอมาตั้งแต่ เอส ยี่สิบสาม Ultra นะครับ จนมาถึงรุ่นนี้นะครับ แต่ไม่ได้เป็นทุกเครื่องนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าของผมจะเป็นยังไงนะครับ มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับว่า หลังจากที่แกะแล้วนะครับ จะมีฝุ่นหน้าจอไหมนะครับ แล้วก็ รวมถึงจะดูเรื่องของ ระยะขอบด้วยนะครับ ถามว่ามีระยะขอบไหม คำตอบก็คือมีนะครับ ซึ่งที่จะเห็นได้ค่อนข้างชัดแล้วกันนะครับ จะอยู่ที่มุมขวา เมื่อมองจากเราลงไปนะครับ ก็จะอยู่ขวามือ ของผมเนี่ยจะพบว่ามันจะมีขอบ ที่ห่างจากผิวจอเล็กน้อย ห่างไม่เท่ากันนะครับ บางคนห่างน้อย บางคนห่างมาก แล้วถ้าเรา ไม่สังเกตอาจจะไม่เห็น แต่ของผมเป็นลักษณะที่ว่า ต้องสังเกตนะครับ แล้วก็มุมต้องพอดีจริงๆ ถึงจะเห็น ถ้าอย่างเอียงมาขนานตัวอย่างเงี้ย เวลามองไปมันอาจจะไม่เห็นเลยนะครับ แต่ว่าเวลาที่เอียง ให้อยู่ในใกล้เคียงระนาบสายตาเงี้ย มันจะเห็นความไม่เท่ากันของผิวจอกับขอบเครื่องนะครับ มันจะเห็นเล็กๆ ซึ่งมุมมองเนี่ยมันจะต้องมองแบบนี้ มันถึงจะเห็นขอบ เรื่องของขอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองขยับขยับไปดูนะครับ มันต้องมองกับแสงจริงๆนะครับ เพราะว่าถ้ามองสังเกตปกติเนี่ย มันไม่เห็น ถ้าสังเกตรอยของแสงนะครับ ก็จะเห็นว่ามันมีช่วงเว้าตรงกลางนะครับ อ่า ผมค่อยๆไล่นะครับ ดูจากขอบซ้ายนะครับของเครื่องไปทางขวานะครับ มันมีร่องเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าผมว่ามัน ไม่แน่ใจว่ามันเป็นดีไซน์อะไรหรือเปล่า เช่นอาจจะเป็นเรื่องของการระบายความร้อนไหม อันนี้อาจจะต้องให้ Samsung ให้คำตอบนะครับ ส่วนด้านข้างที่ผมลองไล่ตัวเครื่องมานะครับ ไม่มีรอยอะไรเลยนะครับ ส่วน ด้านล่างของเครื่อง ถ้าจะสังเกตนะครับ ดูตามแสงนะครับ มันไม่มีส่วนเว้าส่วนโค้งใดๆนะครับ ซึ่งถ้าใช้งานปกติก็แทบไม่เห็นนะครับ หรือว่าเราใส่เคสเข้ามาทับเนี่ยก็แทบปิดทุกอย่างได้เลยนะครับ เรื่องของฝุ่นเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่รู้สึกว่า แม้ว่ามันจะมีรูนะ แต่ว่าพอเราใส่เคสมามันก็จะค่อนข้างปิด กินขอบจอนิดนึงอยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้มันไม่ ไม่ได้มีโอกาสที่ฝุ่นจะลงไปตรงๆนะครับ มาดูในเรื่องของ ด้านล่างของเครื่องนะครับ ก็คือเรื่องของ ช่องใส่ซิม รวมถึง ปากกา S Pen นะครับ ปากกา S Pen ของเขาเนี่ยมันจะนูน ขึ้นมานิดนึงจริงๆนะครับ อย่างที่ใครๆเขาว่าไว้ ซึ่งผมเข้าใจว่าการที่มันไม่ smooth กับเครื่องเนี่ย กับคนที่ใช้รุ่นก่อนๆมาเนี่ยอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ ไม่ได้มีผล อะไรนะครับ ต่อการใช้งาน ถ้าถามผมนะผมคงชอบให้มัน smooth ไปกับเครื่องนะครับ เพราะว่าเรารู้ว่าเราจะต้องกดมันอยู่แล้ว แต่บางคนก็ให้ความเห็นว่าการที่มันนูนออกมาอย่างนี้ทำให้เวลาที่เราใส่เคสเข้าไป เรากดจากช่องเนี่ยมันจะกดได้ง่ายกว่า ที่มันปิดเสมอกับเครื่องนะครับ ส่วนช่องอีกช่องหนึ่งซึ่งเป็นช่องใส่ซิมกับช่องชาร์จเนี่ยก็อันนี้ smooth ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ